จะไฟมาแล้วเนาะจากต้นอ๋อต้นเดียวมือเนี่ยเวลาเบาลือเดนเนาะ <c oughs> ไป็ต้นเดียวกันเอาเซาขำอีมามื่อน,นี้โอ้ เรายังคือได้ยินมาเจ้าเราอากีอาาอากกลับคืนไปไนอันเท่าเท่าคำมาเราวจะอีกไปเออมีมีเจ้ามาตี่เน,นี่ก็พอดีอ๊ตีดินบอกได้สนจะอันมีเราบ่มาว่าจะท้เข้าคำอ,อุ๊ยเราบุบโซกคนมานำตื่มเดน่นนาะบุมมีเพ้อ เออเออเนาะฉันฉันเ่บมาฉันอยจอยก็คือว่าซอมมือบหมาเข้าใจเนาะว่าไปป่าเสียเมื่อวานนี่นะคือได้ยินบักพิบมาไปป่าพอเจอใส่เท่นา้เงินก็ได้หลาอยู่เนาะ